เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M4 Pro 5G กับชิปเซ็ต Dimensity 810 พร้อมกับหน้าจอลื่นไหล Refresh Rate 90 Hz ความละเอียด Full HD+ มีการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์และกล้อง 50 ล้านพิกเซลในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาท เปิดตัว vivo Y15s ในสิงคโปร์ ดีไซน์สวยจอใหญ่พร้อมกับกล้องหลังคู่ ในราคาไม่ถึง 5,000 บาท และรุ่นนี้เนี่ยวางขายในไทยแน่ๆ Huawei Watch Kids 4 Pro Smart Watch สำหรับเด็ก รองรับการใช้งานวิดีโอคอล มี GPS กันน้ำและวางขายแล้วในราคา 6,490 บาท vivo Y76s โทรศัพท์มือถือ 5G มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 810 กล้อง 50 ล้านพิกเซล การชาร์จเร็ว 44 วัตต์ เปิดราคาในประเทศจีนไม่ถึงหมื่นบาทเลยทีเดียว สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจากค่าย vivo ถึง 2 รุ่นเลยทีเดียว มีรุ่นที่เปิดตัวแล้วหลายรุ่นเลยและราคาไม่ถึงหมื่นสักรุ่นเดียวเลยนะครับ น่าสนใจไม่น้อยเลย แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีเบาะแสหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวเป็นทางการสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M4 Pro 5G ที่รองรับเครือข่าย 5G และสเปคเนี่ยบอกเลยว่าครบถ้วนสำหรับ POCO ในราคาย่อมเยาครับ POCO M4 Pro 5G ชูจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G แบบ Duo 5G นะครับ ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 810 5G บนเทคโนโลยีผลิตบน 6 นาโนเมตร จับคู่กับ RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ128 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Pro Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 0-100% ในเวลาเพียงแค่ 59 นาทีเท่านั้น POCO M4 Pro 5G มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับ ด้วยแถบกล้องทรงสี่เหลี่ยมนะในแนวนอนนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย2ตัวด้วยกันได้แก่กล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน มีหน้าจอเจาะรูวางกล้องหน้าได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอ refresh rate 90 Hz ครับที่เรียกว่า dot dot หรือว่าที่เป็น LED นะครับขนาด 6.6 นิ้ว คมชัด Full HD Plus refresh rate 90 Hz พร้อมกับฟีเจอร์ Dynamic Switch Display นะครับ ก็คือการปรับค่า refresh rate ตามการใช้งานของเราเนี่ยแหละ โดยอัตโนมัติ ค่า Touch Sampling Rate ก็สูงที่ 240 Hz ครับ ตอบสนองการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย นอกจากนี้นะครับ POCO M4 Pro 5G ยังมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นเสียงสตูดิโอแบบคู่ครับ มีมอเตอร์ Flagship X Axis Linear Motor นะครับ ที่ช่วยในเรื่องการสั่นสะเทือนขณะเล่นเกมให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12.5 ครับ POCO M4 Pro 5G มีให้เลือก 3 สีครับ ได้แก่ Cool Black Power Black แล้วก็ POCO Yellow นะครับ โดยเริ่มวางขายในวันที่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับในต่างประเทศ โดยแบ่งเป็น 2 รุ่นครับ ก็คือรุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ64 199 ยูโร หรือประมาณ 7,600 บาท ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นก็คือ RAM 6 GB หน่วยความจำ128 ครับ 219 ยูโร หรือประมาณ 8,300 บาทนั่นเอง มือถือรุ่นนี้น่าสนใจโดยเฉพาะสีเหลืองครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เมื่อวานนี้เนี่ย vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่าง vivo Y15s ในประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยโจทย์ในการใช้งานก็คือเป็นมือถือระดับเริ่มต้นแหละในราคาไม่ถึง 5,000 บาทเข้าถึงง่าย แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในทุกยุคทุกสมัย vivo Y15s เป็นโทรศัพท์มือถือระดับเริ่มต้นที่มีดีไซน์สวยเน้นการใช้งานที่ยาวนานด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องขนาดหน้าจอ 6.51 นิ้วความละเอียด HD+ มีฟังก์ชัน Eye Protection Mode นะครับ ตัดแสงสีฟ้าของหน้าจอเพื่อถนอมสายตา โดยภายในเนี่ยขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 ประกบคู่กับ RAM 3 GB ROM 32 โดยมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง และมีถาดใส่ซิมเนี่ยแบบ 3 ช่องนะครับ ที่เรียกว่า Triple Camera ที่สามารถที่จะใส่ซิมคู่นะครับ พร้อมกับ Micro SD card ได้สำหรับเจ้าตัวกล้องถ่ายภาพของ vivo Y15s เนี่ยจะให้กล้องหลังเป็นกล้องคู่ครับ เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา 2 ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำและกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล โดยตรงนี้นะครับจะมี 2 สีด้วยกันก็คือ Wave Green แล้วก็ Mystic Blue นะครับ วางจำหน่ายที่สิงคโปร์ในราคา 179 เหรียญสิงคโปร์ครับ หรือประมาณ 4,350 บาทเท่านั้น โดย vivo Y15s ตัวนี้เข้ามาวางขายในประเทศไทยแน่นอนนะครับ แต่ต้องมารอดูกันว่าเปิดตัวเมื่อไหร่โปรโมชั่นอะไรบ้างไว้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งนะครับ ผู้ปกครองคนไหนเนี่ยที่อยากได้อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของลูกๆ ในการใช้งานนะครับ เพื่อติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลานะครับ ทาง Huawei เนี่ยก็นำเสนอ Smart Watch สำหรับเด็ก Huawei Watch Kids 4 Pro นะครับเข้ามาวางขายอยู่ในบ้านเราแล้ว เป็น Smart Watch หรือนาฬิการุ่นนี้นะครับ จุดเด่นคือ GPS ที่มีการระบุตำแหน่งของเด็กได้ชัดเจน มีกล้องระดับ HD นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอคอลร่วมกันนะครับหรือพูดคุยกัน แถมมีมาตรฐานกันน้ำในมาตรฐาน 5 ATM ด้วย Huawei Watch Kids 4 Pro เป็น Smart Watch ที่ออกแบบมาสำหรับเด็กใส่โดยเฉพาะเลยโดยดีไซน์ที่เท่เก๋ ใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ มีให้เลือกสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพู ใช้หน้าจอเป็น AMOLED ครับ ทรงสี่เหลี่ยม 1.41 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 341 ppi นะครับ มีการปรับแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม ตัวเรือนเนี่ยสามารถใส่ออกกำลังกายได้นะครับ สมบุกสมบันด้วยตัวสายรัดเป็นซิลิโคนนะครับ เป็นมิตรต่อผิวหนังไม่ระคายเคืองนะครับ และกันเหงื่อด้วย ได้รับมาตรฐาน 5 ATM นะครับ ตามข้อมูลรักษาความปลอดภัยในมาตรฐาน EU ด้วย เหมาะสำหรับการใช้ออกกำลังกายนะ มีโหมดกีฬาสำหรับเด็กกระโดดเชือกซิทอัพเดินว่ายน้ำ นอกจากนี้นะครับยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสง UV เพื่อเก็บข้อมูลนะครับในแต่ละวันด้วย แล้วก็ในเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆนะครับ โดยเจ้าตัว Huawei Watch Kids 4 Pro นั้นรองรับการใช้งานระบบ 4G Voice LTE Bluetooth Wi-Fi และ GPS ในตัวนะครับ ผู้ปกครองสามารถติดตามตำแหน่งผ่านทาง Smart Watch ตัวนี้ได้แบบ Real Time นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Huawei Fan Call นะครับ โดยผู้ปกครองสามารถตั้งค่าพื้นที่ความปลอดภัยการแจ้งเตือนโทรศัพท์มือถือ ให้กับตัวเองได้เมื่ออยู่นอกเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้ และยังมีปุ่ม SOS นะครับสำหรับที่จะโทรหาผู้ปกครองได้ด้วยทันทีนะครับสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้มีกล้องเซลฟี่นะครับ 5 ล้านพิกเซลสำหรับใช้งานถ่ายภาพปกติ มีวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน Mi Team นะครับ มีลำโพงไมโครโฟนในตัว ส่วนแบตเตอรี่นั้นสามารถใช้งานได้ยาวนาน 2 วันนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จ0 ถึง 50%ในเวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น Huawei Watch Kiss 4 Pro นั้นเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วตามร้านค้านะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายโดยมีราคาอยู่ที่ 6,490 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เปิดตัว vivo Y76s นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นแรกของทั้งค่ายนะครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 810 รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมกับสเปคโดยรวมเนี่ยครบๆเลยการใช้งานครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ Full HD Plus กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล เทคโนโลยี Virtual RAM นะครับ สามารถชาร์จได้ไวนะครับ เปิดราคาในประเทศจีนเบาๆ เอาใจคนชอบของคุ้มในราคาเริ่มต้น 1,799 หยวนหรือประมาณ 9,200 บาทเท่านั้นครับ มาดูข้อดีที่น่าสนใจของเจ้าตัว vivo Y76s กันก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือมือถือ 5G ครับ สเปคต่างๆก็คุ้มเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Dimensity 810 RAM 8 GB แล้วก็ Virtual RAM นะครับ อีก4 GB รวมเป็น 12 GB เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ลื่นไหลนะครับ ROM หน่วยความจำ 128 และ 256 กับเพิ่มเมมได้1 TB มาพร้อมกับ Android 11 และ Oxygen OS 1.0 ครับ หน้าจอเขาเป็น IPS LCD 6.58 นิ้วความละเอียด Full HD Plus refresh rate 60 Hz สัดส่วน 20:9 refresh rate น้อยไปนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของ notch นะครับ ก็สำหรับวางกล้องเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องบางเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรน้ำหนัก 175 กรัมครับกล้องหลัง 2 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 2 ล้านพิกเซล เสียดายไม่มี ultra wide เนาะ มีไฟแฟลช1ดวงครับ มีโหมดการถ่ายภาพ Clear Night View โหมดการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังรวมกันก็มีแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 44 วัตต์ vivo เคลมว่าชาร์จแบตเตอรี่ 0-100%เพียงแค่ 34 นาทีเท่านั้นนะครับ vivo Y76s เปิดราคาในประเทศจีน 2 รุ่นครับ RAM 8 GB 1 128 อยู่ที่ 1,799 หยวนหรือประมาณ 9,200 บาท RAM 8 GB 1 256 ครับ 1,999 หยวนหรือประมาณ 10,250 บาทครับ ส่วนวางขายในประเทศอื่นนอกจากจีนไหมอันนี้ต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแหละแต่เสียดายไม่มีกล้อง ultra wide เนาะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปด้วย ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย